สวัสดีครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งดีในเรื่องดาบมังกรหยก คือมันทำให้เราเห็นชัดๆว่ามนุษย์เราเนี่ยจะเลือกชอบเลือกเชียร์คนที่อยู่ฝั่งเรา ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนดีหรือว่าคนเลวก็ตาม ต่อให้เขาเป็นคนเลว ถ้าอยู่ฝั่งเรา เราก็จะไม่ค่อยเห็นว่าเขาเลวสักเท่าไหร่ หรือต่อให้เห็น หลายคนก็ยังชอบยังเชียร์อยู่ดี บางทีอาจจะมองว่าความเลวนั้นเป็นความเท่ซะด้วยซ้ำ ส่วนใครที่ทำเราเดือดร้อนหรือว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม เราก็จะมองว่าเขาชั่วร้าย ที่พิเศษเลยก็คือไอ้หลักการเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเรื่อง แต่ว่ามันส่งผลออกมายังโลกแห่งความจริงด้วย เพราะผมสังเกตว่าคนอ่านหรือคนดูจำนวนมาก ซึ่งอาจจะรวมผมด้วยในบางประเด็นนะ จะเชียร์ฝั่งคนเลวมากกว่า เพราะว่าเรื่องเนี้ยพระเอกจะมาอยู่ฝั่งคนเลว หรือพูดให้เจาะจงเลยก็คือ ผมกำลังจะมาพูดถึงความชั่วร้ายของตัวละครในนิกายเม้งก่า เอาจริงแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่แปลกใหม่หรอกนะ ก็เป็นเรื่องที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วแหละ ผมแค่รวบรวมมาเพราะว่ามีคนคอมเมนต์ถามมานะ ก่อนอื่นไปดูในภาพรวมมันก่อน ผมได้เคยทำคลิปพูดถึงไปแล้วนะว่าทำไมเม้งก่าถึงถูกเรียกว่านิกายอสูร ทำไมคนถึงได้เกลียดชังกันนัก ทำไมฝ่ายธรรมะเนี่ยถึงได้รวมตัวกันมาจะมากวาดล้าง ก็ผมจะไม่พูดซ้ำแล้วกันนะ แต่ว่าจะสรุปให้ฟังสั้นๆว่า ในเบื้องต้นเนี่ยนิกายมันจะต่อต้านฝ่ายปกครองก็เลยถูกกดดันอย่างหนัก พอถูกกดดันมากๆเข้าเนี่ย เพื่อความอยู่รอดเนี่ยพวกนี้ก็เลยอาจจะต้องทำเรื่องที่มันไม่ดีอย่างเช่นการปล้นชิง พอเวลาผ่านไปเนี่ยก็ทำเรื่องชั่วร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงยุคที่เอียงเต็งทีเป็นประมุข เขาก็เก่งแล้วก็มีอำนาจ ก็อาจจะพอควบคุมพวกสาวกจำนวนมากได้ แต่พอเขาหายตัวไปก็ไม่มีใครควบคุมแล้ว เหล่าสาวกก็เลยก่อกรรมทำชั่ว ซึ่งจะว่าไปเนี่ยไม่ใช่แค่พวกสาวกหรอก พวกชนชั้นผู้นำพื้นฐานแต่ละคนก็ไม่ใช่คนดีเด่อะไรอยู่แล้ว อย่างเอี้ยเซียวที่หลายๆคนชอบกันเนี่ย บางคนอาจจะฟินกับความรักของเขากับกีเฮลพูนะ แต่ว่าถ้าตามนิยายแล้ว มันก็คือการไปฉุดผู้หญิงมาข่มขืน เห็นว่าสวยถูกใจก็ไปฉุดมาโดยที่ไม่ได้แบบว่ามีความแค้นอะไรกันนะ แล้วก็ไม่ใช่ข่มขืนแค่ครั้งสองครั้งแล้วปล่อยไป คือจับมาขังไว้ ผู้หญิงจะสู้ก็ไม่ไหว จะฆ่าตัวตายก็ทำไม่ได้อีก เพียงแต่ว่าในยุคสมัยนั้นนะผู้หญิงเวลาที่เสียตัวให้ใคร ก็จะถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นของคนคนนั้น แถมเอเซียวก็หล่อซะด้วย ก็เลยไปจบลงที่ว่านางก็รักเอเซียว ก็เลยดูว่ามันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร แต่ถ้าย้อนกลับไปแรกสุดมันก็คือโจรข่มขืนคนหนึ่งนั่นแหละ หลวงจีนถุงผ้ายังเคยกัดเอเซียวในประเด็นนี้นะบอกว่าในสาวกนิกายเรามีชนชั้นที่ประพฤติชั่ว ถือดีในฝีมือ ทำร้ายคนไร้ความผิด ทำการข่มขืนปล้นฆ่า เป็นเหตุให้ชื่อเสียงของนิกายเราตกต่ำลง เอเซียวได้ยินหันควับเลยแล้วบอกเจ้าด่าเราเหรอ แต่ยังไงตอนนี้ก็ต้องแก้ตัวให้เอเซียวหน่อยนะ คืออาจจะไม่ถึงขั้นเป็นโจรล่าสวาทอะไรแบบนั้น ในนิยายเนี่ยไม่ได้บอกว่าเขาไปฉุดผู้หญิงมาข่มขืนกี่คน ดังนั้นก็อาจจะแค่คนเดียวก็ได้ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาถูกใจมากจริงๆ และสุดท้ายเขาก็น่าจะรักนางจริงๆ เพราะว่าในตอนที่เจอกับปุ๊กหุยและรู้ชื่อของนางซึ่งชื่อแปลว่าไม่เสียใจ เขาก็บอกว่าเจ้าไส้เอี้ยจริงๆเหรอ ปุ๊กหุย ปุ๊กหุย ประเสริฐ เฮียวผู เราแม้บังคับขืนใจท่าน ท่านกลับไม่สำนึกเสียใจ ดังนั้นอี้เซียวก็น่าจะรักกีเฮียพูจริงแหละ อย่างไรก็ตามนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าไปฉุดใครไม่ฉุดดันไปฉุดศิษย์เอกของสำนักงอไบแม่ชีมิกจอดในหัวร้อนแน่นอนเหมือนลูกสาวคนโปรดเนี่ยถูกโจรร้ายฉุดไปข่มขืนแถมไม่ใช่โจรธรรมดาด้วยนะเป็นคนที่มีความแค้นกันมาก่อนด้วยนางเลยยิ่งแค้นแต่ถึงแม้เรื่องราวจะเป็นแบบนี้อี้เซียวในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยช่างหล่อกระชากใจเหลือเกินเรียกว่าเป็นตัวละครโปรดของหลายๆคนเลยแหละผมเชื่อว่าหลายคนก็จะอยู่ฝั่งเอี้ยเซียวมากกว่าและมองว่ามิกจอนจะไปแค้นอะไรมากมายแค่ศิษย์รักถูกฉุดไปแค่นั้นเอง อีกตัวที่ร้ายกว่าเอี้ยเซียวอีกก็คือเจียซุ่นเจียซุ่นเนี่ยเขาฆ่าคนแล้วก็ทำร้ายคนบริสุทธิ์ไปมากมาย ซึ่งไม่ได้เกิดจากความแค้นอะไรกันเลยนะเขาฆ่าแล้วก็ลงชื่อเส้นคุณไว้ด้วยเหตุผลก็คือเขาหาเส้นคุณไม่เจอก็เลยให้ชาวยุทธเนี่ยช่วยตามหาก็เลยใช้วิธีนี้ซะเลยซึ่งก็ตรงตามแผนที่เส้นคุณอยากจะให้เป็น ส่วนหนึ่งอาจจะบอกได้ว่าที่เจียซุ่นทำแบบนั้นเพราะว่าเขาโดนคนที่ไว้ใจเนี่ยทรยศก็เลยไม่ไว้ใจใครแล้วก็ทำทุกอย่างอย่างรัดกุมไม่ให้มีช่องโหว่คือจะไม่ยอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบเด็ดขาดไม่ให้ใครมาหักหลังเขาได้อีกอย่างตอนที่ไปชิงดาบฆ่ามังกรเขาได้ดาบไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้จากไปเฉยๆเขาตั้งใจจะฆ่าคนทั้งเกาะให้ตายหมดจะได้ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นคนเอาดาบไปหรือว่าอย่างตอนที่มีเรือมารับที่เกาะน้อยเขาก็สังหารคนทั้งลำเรือที่สำคัญเลยก็คือเจียซุ่นเนี่ยไม่ได้รู้สึกผิดเลยนะคือจะไปสำนึกได้จริงๆเนี่ยก็เป็นช่วงท้ายเรื่องแล้วตอนที่ไปเจอกับพวกหลวงจีนสามสนนู่นแต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าไอ้วิธีการที่เขาใช้เนี่ยคือการฆ่าคนบริสุทธิ์เพื่อให้ช่วยตามหาเส้นคุณเนี่ยมันจะผิดอะไร มีช่วงหนึ่งที่ฮึ่งซูซู่เนี่ยบอกว่าวิธีการของเจียซุ่นเนี่ยทำให้คนไร้ความผิดจำนวนมากต้องมาจบชีวิตใต้เงื้อมือท่านออกจากหน้าเวทนาเจียซุ่นเลยสวนมาว่าแล้วแม่กับเมียเราที่ถูกเส้นคุณฆ่าไปพวกนางก็ไม่มีความผิดและไม่น่าเวทนาหรือไง คือตรรกะของเขาเนี่ยในเมื่อคนในครอบครัวของเขาไม่ได้มีความผิดอะไรแต่ว่าถูกฆ่านั่นก็แปลว่าใครก็ตามบนโลกนี้ถ้าโดนฆ่าโดยไม่มีความผิดก็ไม่ใช่เรื่องแปลกดังนั้นเขาจะฆ่าใครยังไงก็ได้ไม่ถือว่าผิด ตรงนี้อาจจะแก้ตัวให้เจียซุนนิดนึงว่าส่วนหนึ่งที่เขามีความคิดแบบนี้เพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาทางจิตนิดๆก็ได้นะจากการที่สูญเสียครั้งใหญ่ครอบครัวเนี่ยถูกฆ่าตายหมดแถมการฝึกหมัดจะทำร้ายก็ทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งเป็นบางเวลา ตอนนั้นเจียช่วยซัวยังบอกว่าในชีวิตเจียซุนเนี่ยประสบเคราะห์กรรมอย่างอนาถยามข้างแค้นก็เลยกระทำการโดยที่ไม่จำแนกถูกผิด ดังนั้นเจียซุนเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคนที่ฆ่าคนไปเยอะที่สุดละมั้งในเม้งก่า ไปที่ทูตขวาบ้างทูตขวาเนี่ยมีบทน้อยก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรมากนัก แต่เรารู้ว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงแล้วก็จิตใจอำมหิตเขาไม่ค่อยสนใจนะเวลาที่จะฆ่าคนบริสุทธิ์ อย่างตอนที่วางแผนกันว่าจะขโมยยาของสองผู้เร้นลับปัญหาคือว่าไม่รู้ว่าอันไหนเป็นยาแก้อันไหนเป็นยาพิษทูตขวาก็บอกว่าไม่เห็นจะยากเลยก็ไปจับศิษย์ฮั่วซัวหรือว่าคงทงมาสักคนแล้วก็กรอกยาเข้าไปถ้ามันตายก็แปลว่าเป็นยาพิษถ้ามันไม่ตายก็แปลว่าไม่ใช่แค่นั้นเองง่ายจะตายบอกกี้ฟังนี่ก็ปวดหัวเลยเขาคิดในใจนะว่าคนผู้นี้มีความคิดชั่วร้ายรุนแรงไม่ให้ความสำคัญแก่ชีวิตผู้อื่นก็เลยได้แต่ยิ้มอ่อนๆนะนะแต่ว่าไม่เอาด้วยอยู่แล้ว ผมว่าความน่ากลัวของคนที่มีจิตใจอำมหิตก็คือเขาดันภาคภูมิใจในความอำมหิตของตัวเองซะด้วยสิ ยิ่งอำมหิตเท่าไหร่ยิ่งรู้สึกว่ามันเจ๋ง ซึ่งตัวทูตขวาเนี่ยเขาเห็นพลังฝีมือของเตียบอกกี้เขาก็ยอมรับนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขัดใจเขาก็คือเขารู้สึกว่าเตียบอกกี้เนี่ยอำมหิตไม่พอ เออ คือจะเป็นหัวหน้าโจรเนี่ยมันต้องเป็นโคตรโจร ส่วนทางฝั่งบอกกี้เนี่ยก็น่าเห็นใจนะ คือแต่ละคนเนี่ยโอ้โหแสบๆทั้งนั้น เจอทูตขวาเข้าไปเนี่ยก็ปวดหัวเลย มีตอนนึงเขาบรรยายไว้ว่าเตียบอกกี้ครุ่นคิดขึ้น ทูตขวาเนี่ยลงมือด้วยอำมหิตอย่างที่น้อยครั้งจะพบพาน เขาสามารถกรีดทำร้ายใบหน้าตัวเอง สิบเจ็ด สิบแปด ดาบ จากนั้นการสังหารหัวหน้ากลุ่มที่ไร้ความผิดสามคน ย่อมไม่นำพาปารม นิกายเม้งก่าเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นนิกายอสูร นับว่ามีสาเหตุจริงๆ ไม่ทราบว่าภายภาคหน้าจะเปลี่ยนแปลงกลิ่นอายอสูรเหล่านี้ได้อย่างไร เออ ก็น่าเห็นใจบอกกี้จริงๆนะ ต้องมาควบคุมพวกชั่วร้ายเหล่านี้ ต่อไปเป็นเจ้าค้างคาวปีกเขียว คนนี้ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมาก อย่างที่เรารู้ๆกันก็คือเขาดูดเลือดคน ซึ่งจริงๆมันก็เกิดจากการฝึกวิชาผิดแนวทาง เวลาที่ใช้พลังก็เลยต้องมาแก้ด้วยการไปดูดเลือดคนนะนะ แต่คำถามก็คือ แล้วไม่ดูดเลือดคนได้ไหม ไปดูดเลือดสัตว์แทนได้หรือเปล่า ตรงนี้เหมือนว่าในนิยายจะไม่ได้ลงรายละเอียดไว้นะ ซึ่งไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็คงจะไม่สำคัญ เพราะว่าเขาน่าจะอยากดูดเลือดคนซะมากกว่า ก็อาจจะไปคล้ายๆกับนางเฒ่าทาริกานะ คือนางเนี่ยต้องดูดเลือด ซึ่งจริงไม่ต้องดูดเลือดคนก็ได้ แต่นางก็ชอบเลือดคนมากกว่า จนกระทั่งซีจูมาต่อรองนะ แล้วก็ให้นางไปดูดเลือดกวางแทน ของเจ้าของข่าวก็น่าจะลักษณะเดียวกัน ยังไงเขาไม่แคร์อยู่แล้วแหละใครจะตาย ก็เป็นความซวยของไอ้เด็กรับใช้นะที่โดนดูดเลือดตายไป ซึ่งก็ไม่มีใครว่าอะไรนะ เพราะว่าพวกนี้เห็นการตายของคนเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เด็กรับใช้แค่คนเดียวเนี่ยไม่มีค่าให้พูดถึง และจังหวะนั้นก็ถือว่าเป็นความจำเป็นของเจ้าของข่าวด้วย นอกจากนั้นก็จะมีตอนที่ลักพาตัวพระสนมมาไว้ในห้องของผู้เร้นลับ แต่เนี่ยอาจจะไม่ใช่แผนของเจ้าค้างคาวนะ น่าจะเป็นแผนของทูตขวาหรือไม่ก็เอี้ยเซียวเนี่ยแหละ และเชื่อว่าเตบอกกี้น่าจะไม่รู้เรื่อง ไม่งั้นเขาต้องคัดค้านแน่นอน เพราะว่าเรื่องอะไรเนี่ยอยู่ดีจะให้ไปจับผู้หญิงที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เอามาบำเลอไอ้ผู้เร้นลับ ถึงแม้สุดท้ายแล้วนางจะไม่ได้โดนข่มขืน แต่ก็ตกหอมาโดนไฟคอกตายอยู่ดีนะอย่างซวย จริงๆแล้วต่อให้ตกหอมาไม่ตาย นางก็คงกลับไปอยู่ในสถานะเดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่าถูกจับมาแก้ผ้าให้มาอยู่กับชายอื่นแบบนี้ก็ถือว่าแปดเปื้อนแล้ว ถึงจะรอดจากหอไป นางก็อาจจะถูกประหารอยู่ดีนะ ผมดูตอนนี้ทีไรรู้สึกสงสารพระสนมทุกที คือนางไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย อยู่ดีก็ถูกจับมา และตอนนางตายเนี่ยในเรื่องก็ไม่มีใครสนใจนางเลยนะ รวมถึงเตียบอกกี้ด้วย หรือแม้แต่นอกเรื่อง ผมก็ไม่เห็นคนดูหรือว่าคนอ่านคนไหนจะพูดถึงนางสักเท่าไหร่ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสงสารที่ไม่มีใครสงสาร ต่อมาคนที่น่าจะอำมหิตที่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนั่นก็คือพญามังกรเสื้อม่วงหรือว่าแม่เฒ่ากิมฮัวนั่นเอง คือผมมองว่าคนอื่นๆเนี่ยเวลาที่ทำร้ายคน มันก็จะมีเหตุผลมารองรับที่พอจะมีน้ำหนัก แต่ว่าแม่เฒ่ากิมฮัวเนี่ยดูน้ำหนักมันเบา แถมไม่ได้ฆ่าด้วยนะแต่ว่าเป็นการทรมานด้วยวิธีต่างๆ เหตุผลของนางก็คือหมอโอแชงูเนี่ยไม่ยอมรักษาสามีนาง เพราะว่าไม่ใช่พวกเม้งก่านางก็เลยไปล่อพวกสำนักฝ่ายธรรมะมา แล้วก็เอาไปทรมานด้วยวิธีต่างๆ เพื่อให้เกิดโรคแปลกๆที่หมอทั่วไปรักษาไม่ได้ แล้วก็จะดูว่าหมอโอแชงูเนี่ยจะรักษาไหม นางเหมือนมีความรู้ทางการแพทย์ด้วยนะ คือเอาคนไปทรมานแปลกๆ แต่ว่าก็ไม่ให้ถึงตาย เช่นบังคับให้กลืนเข็มพิษลงไป หรือว่าการเอาตะกั่วกอกหู หรือว่าไปทำซี่โครงให้หักหมดทุกซี่เลย แต่ว่าไม่ทำร้ายถึงปอดหัวใจ หรือว่าตัดมือซ้ายขวา แล้วก็ต่อเข้าไปใหม่ แต่ว่าต่อแบบสลับข้าง หรือเอาตะปูไปปักใส่ปอดให้ไอเป็นเลือดตลอดเวลา แล้วก็อีกหลายวิธีเลยที่สรรหามาทำ คือนางทรมานคนที่ไม่ได้มีความผิด ด้วยเหตุผลแค่อยากจะดูว่าหมอโอแชงูเนี่ยจะยอมรักษาหรือเปล่า จริงๆถ้านางแค้นหมอนะก็น่าจะไปฆ่าหมอเลย ซึ่งสุดท้ายนางก็ฆ่าจริงแหละ ก็ไม่ฆ่าซะตั้งแต่แรกล่ะ และนางก็พร้อมที่จะทรยศทุกคน คือต้องบอกว่านางมาที่เม้งก่าเนี่ยด้วยแผนแอบแฝงอยู่แล้วว่าจะมาขโมยคัมภีร์ แต่นางก็อาจจะไม่ได้ผูกพันมาก จริงๆแล้วเจซุนเนี่ยก็ถือว่าดีกับนางนะ แต่ว่านางจะเอาดาบฆ่ามังกรให้ได้ ก็เลยต้องวางแผนจัดการเจียซุน แม้แต่ลูกศิษย์ตัวเองอย่างตูยีนางก็จะฆ่า เอ้ยครั้งแรกยังพอเข้าใจเพราะว่าตูยีเนี่ยไปตะโกนช่วยบอกเจียซุนให้รอดพ้นจากเข็มที่กิมฮวยปักไว้ แต่พอเหตุการณ์มันผ่านพ้นก็เจอพวกสามเปอร์เซียมา ตอนนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นพวกเดียวกันแล้ว บอกกี้ก็เลยไว้ใจนะ ก็เอาตูยีไปให้นางอุ้ม แต่นางก็ยังจะฆ่าตูยีอีกซะงั้น ดูเหมือนว่าจะเหลือแต่อินซีคิ้วขาวนะที่ไม่ได้มีบรรยายถึงนิสัยอะไรแย่ๆไว้ ส่วนในห้าพเนจรเนี่ยก็แสบๆทั้งนั้น คือมีแต่หลวงจีนถุงผ้ากับแน่เคียมที่ไม่ชอบฆ่าคน แต่ที่เหลือเนี่ยโอ้โหฆ่าคนโดยไม่กระพริบตา จะเห็นว่าเม้งก่าแต่ละคนเนี่ยแสบๆทั้งนั้น ปวดหัวแทนเตบอกกี้เลยต้องมาควบคุมคนเหล่านี้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าแต่ละคนไม่ธรรมดา แต่เราก็มักจะยังเชียร์ยังชอบฝั่งนี้ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งพระเอกไง ส่วนตัวละครที่ค่อนข้างดีอย่างพวกหลวงจีนสามสน หลายคนจะไม่ค่อยชอบนะ ผมสังเกตจากคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยจะตีความไปในแง่มุมแย่ๆ ตรงนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าดาบมังกรหยกทำได้เจ๋งมาก มันทำให้เราเห็นชัดๆเลยว่ามนุษย์เราเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คลิปนี้เอามาฝากเท่านี้นะ อาจจะมีบางคนไม่ถูกใจหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกับว่าเอาตัวละครที่เขาชอบมาพูดในมุมแย่ๆ ก็ขออภัยไว้ด้วย แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันอยู่ในนิยายนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่ากิมยงจงใจแต่งให้เป็นแบบนั้น ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ